เมืองลับแลที่อำเภอแม่ออน สวัสดีกับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้รายการเล่าให้ฟัง จะได้นำเสนอเรื่องราวอันเกี่ยวกับเมืองลับแลที่อำเภอแม่ออน ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าสืบต่อกันมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยเฒ่าวายุ คันเคียว และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวลึกลับของเมืองลับแลนี้ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่แทบทุกหนทุกแห่งในประเทศไทย ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ผู้เขียนเองเคยได้ขึ้นไปเที่ยวทางจังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปพักค้างบ้านเพื่อนที่อำเภอแม่ออน ที่นี่มีภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาล้อมรอบ หลังบ้านเพื่อนคนนี้มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านชอบไปตัดไม้ไผ่มาทำเป็นเครื่องจักสาน หากมองออกจากตัวบ้านก็ไม่ไกลมากนัก แต่เมื่อลองเดินไปยังภูเขาลูกนี้ด้วยตนเองแล้ว ปรากฏว่ามันไกลมาก ในบริเวณที่เป็นชายเขานั้น ก็จะมีต้นมะเดื่อป่าขึ้นแซมกับต้นขี้เหล็กเต็มพื้นที่ไปหมด แล้วสูงขึ้นไปเป็นป่าไผ่ขนาดใหญ่มาก ชุกชุมไปด้วยงูนานาชนิด และพวกเก้ง ซึ่งชาวบ้านที่นี่จะเรียกว่าฟาน เวลาเดินเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่า วิเวกวังเวงยังไงพิกล เดินขึ้นไปเที่ยวได้เพียงครึ่งทางก็รู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนแล้ว จึงได้เดินกลับลงมา เพราะรู้สึกว่าถึงเดินต่อไปมีสิทธิ์ที่จะหลงป่าได้ง่ายๆ เพราะภูเขาลูกนี้มีทางออกไปยังภูเขาลูกอื่นๆได้อีกหลายลูก แล้วเมื่อเดินกลับมาถึงบ้านพ่อของเพื่อน ก็ถามว่า ไปเดินเที่ยวที่ไหนกันมา ดูท่าทางจะเหนื่อยๆ จึงเล่าให้แกฟังว่า ไปเดินเที่ยวที่ภูเขาลูกนั้นมา พลางชี้มือให้แกดู พ่อของเพื่อนก็ยิ้มยิ้มไม่ว่าอะไร จากนั้นเราก็ขับรถเข้าไปเที่ยวกันในเมือง จนกระทั่งถึงเวลาเย็น จึงได้แวะซื้อกับข้าวมาทำกินกันที่บ้าน วันนั้นอากาศดีเป็นพิเศษ จึงได้จัดอาหารมานั่งกินกันที่ข้างหลังบ้าน ซึ่งปลูกเป็นศาลาเล็กๆ ไว้รับลม และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจชมวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติที่งดงาม เนื่องจากหลังบ้านมีลำน้ำแม่ออนไหลผ่าน และใช้เป็นที่รับแขก ซึ่งเข้ากับบรรยากาศเป็นอย่างมาก คืนนั้นในขณะที่กำลังนั่งดื่มกินกันอยู่อย่างเพลิดเพลิน พ่อของเพื่อนก็สะกิดให้พวกเราหันไปดูตามที่แกชี้มือ แล้วถามว่าเห็นอะไรกันบ้าง ปรากฏว่าพวกเราทุกคนต่างก็เห็นแสงไฟเป็นดวงกลมๆขนาดใหญ่ และมีหลากสีกำลังไล่ออกจากภูเขาลูกนั้นที่เราได้เดินไปเที่ยวกันมาเมื่อตอนกลางวันนี้ ลักษณะการลอยของดวงไฟลูกนี้คือค่อยๆลอยตัวสูงขึ้นช้าๆ คล้ายๆกับการจุดโคมลอยของชาวล้านนาในยามหน้าหนาว ซึ่งดวงไฟกลมนี้ค่อยๆลอยช้าๆพุ่งออกจากยอดเขาไปสู่เขาอีกลูกหนึ่งทางด้านหลัง ในลักษณะที่อ้อมวนไปมาทางด้านขวา แล้วลอยหายไปในยอดเขานั้น สักพักก็เห็นเปลวไฟวิ่งออกมาในลักษณะที่แตกกระจาย คล้ายสะเก็ดไฟในเวลาที่เขาติดเตาถ่าน แล้วเกิดไฟปะทุขึ้นเป็นสะเก็ดไฟออกมาจากจุดเดิม แล้วลอยวนมารวมตัวกัน พุ่งเข้าสู่ยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นอย่างมากที่ไฟนั้นก็ไม่ได้ลุกไหม้ต้นไม้ใบหญ้าด้วย เป็นแต่เพียงแสงเรืองรองสุกใส แล้วก็หายวับไปในความมืดแห่งป่าเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพวกเราได้เห็นกันทุกคน ทำให้แปลกใจเป็นอย่างมาก แต่พ่อของเพื่อนบอกว่าชาวบ้านที่นี่พวกเขาชินกับการได้เห็นสิ่งเหล่านี้ไปหมดแล้ว เพราะได้เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆและเล่าเรื่องเกี่ยวกับดวงไฟที่พวกเราเห็นกันให้ฟังว่า เกิดจากพระธาตุที่เสด็จมารวมกันในเขตเมืองลับแล ซึ่งเป็นดินแดนที่สงบและเป็นแดนธรรม เพราะชาวเมืองลับแลที่นี่ใจบุญสุนทาน ชอบในการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้ว ก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์ด้วยสำเนียงแบบคนเหนือโบราณ ดังลอยออกมาจากยอดเขานั้น และที่เรามองเห็นเป็นกลุ่มภูเขาซ้อนกันอยู่เรียงรายนั้น เป็นเขตอาถรรพ์ของเมืองลับแลทั้งหมด ทุกวันนี้ยังเต็มไปด้วยสัตว์ป่า เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปล่า เนื่องจากเคยมีคนสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยมาแล้ว แม้ชาวบ้านจะพยายามติดตามหากันอย่างไรก็หาไม่พบ แต่พอเวลาผ่านไปนานมาก จนชาวบ้านลืมเรื่องราวไปกันหมดแล้ว วันดีคืนดีก็จะมีคนพบเห็นคนที่หายสาบสูญไปนั้น เดินอยู่ในชายป่ากับหญิงสาว แต่จะเรียกอย่างไรก็ไม่ได้ยินเหมือนอยู่คนละภพ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาบ่อยครั้งเมื่อหลายสิบปีก่อน จนญาติพี่น้องต่างก็ทำใจกันได้แล้ว แต่ในระยะหลังมานี้ไม่มีใครเคยได้เห็นคนพวกนี้อีกเลย นอกจากนี้พ่อของเพื่อนยังได้เล่าให้ฟังอีกเกี่ยวกับตำนานที่เล่าขานกันมานมนานมากแล้วว่า ดินแดนล้านนาทั้งหมดนั้น โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นดินแดนเขตป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นที่รวมอยู่ของพญานาค ครุฑ คนธรรพ์ ยักษ์ กินนร ฤาษี ทิพยาธร และชาวเมืองลับแล เชื่อกันว่าชาวลับแลนั้นเป็นชาวโลกทิพย์ที่มีชีวิตเหมือนกับคนทุกประการ เพียงแต่มีฤทธิเดชเหมือนเทวดา และอายุยืนกว่าคนธรรมดามากนัก ซึ่งหากใครมีบุญก็จะได้พบเห็นสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ด้วยตนเอง และนอกจากนี้ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าก็ยังเคยเสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ในดินแดนแถบนี้ด้วย ซึ่งสอดคล้องกับตำนานมูลศาสนาต่างๆของชาวเหนือล้านนา เกี่ยวกับพระธาตุและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนเรื่องราวของพระฤาษีอีกหลายองค์ที่เคยมาสร้างบ้านเมือง ให้ผู้มีบุญบารมีได้ขึ้นปกครอง อีกทั้งยังเป็นที่พระธุดงค์ชอบขึ้นมาแสวงหาสถานที่อันเป็นที่สงบวิเวกเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐานกันอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สายธรรมยุตและมหานิกาย ซึ่งพระธุดงค์หลายรูปที่เคยเดินทางรอนแรมผ่านมาในแถบเมืองเหนือนั้น ก็มักจะได้สัมผัสกับเรื่องราวอาถรรพ์สารพัด รวมทั้งชาวเมืองลับแลด้วย ที่ชอบออกมาขอฟังธรรม และทำบุญใส่บาตร โดยเฉพาะในคืนยี่เป็งหรือคืนวันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งเป็นประเพณีของชาวล้านนานั้น สมัยก่อนทั้งพญานาคและเหล่าคนธรรพ์กับชาวลับแล ชอบออกมาทำบุญทำทานถวายประทีปเป็นพุทธบูชา โดยแปลงกายเป็นชาวบ้านธรรมดา ปะปนรวมกับผู้คนซึ่งมองไม่ออกเลยว่า พวกเขานั้นไม่ใช่คนเหมือนอย่างพวกเรา และพวกเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส สนุกสนานไปกับงานประเพณีเหมือนกับคนทั่วไป แต่ตอนที่จะกลับไปสู่ภพภูมิของตนนี่สิ หากใครช่างสังเกตก็จะได้รู้ว่ากลุ่มคนที่มาปะปนร่วมงานประเพณีด้วยนั้นไม่ใช่คน เช่น พวกนั้นเวลาเดินจะเหมือนลอยอยู่บนพื้นดิน และการก้าวเดินก็เหมือนกับค่อยๆเคลื่อนออกไปช้าๆ เนื่องจากธรรมชาติของความเป็นงู ดวงตาแวววาวผิดวิสัยของดวงตามนุษย์ทั่วไป และมักจะมีผ้าโพกหัวอยู่บนศีรษะเหมือนกันหมด เหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่าง ที่อยู่ใต้ผ้านั้นเพื่อไม่ให้ใครเห็น ส่วนชาวลับแลนั้น เวลาที่เดินกลับจะไม่มีใครหันหลังกลับมามองสถานที่กลับออกมาเลย แต่จะเดินเร็วมากเหมือนแข่งกับเวลาหรือรีบรนอะไรสักอย่างหนึ่ง และคนลับแลนี้มักจะไม่ใส่รองเท้าทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ และเมื่อถึงจุดที่คาดว่าเป็นประตูมิติที่คอยเปิดรับ พวกเขาก็จะหายไปเฉยๆ คล้ายกับการล่องหนหายตัวไปได้ทำนองนั้นนั่นเอง แล้ววันดีคืนดี ก็มีขบวนแห่ที่แปลกประหลาดของชาวเมืองลับแลที่จัดเป็นริ้วขบวนแห่อย่างใหญ่โต เดินถือธงทิวปลิวสะบัดหลากสีสันอย่างสวยสดงดงาม พร้อมกับการประโคมดนตรีที่ดังกังวานไพเราะเพราะพริ้งเป็นอย่างมาก ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเป็นขบวนแห่ต้อนรับพระอุปคุต ที่ขึ้นมาจากสะดือทะเล เพื่อมาโปรดมนุษย์และพวกเหล่ากายทิพย์ทั้งหลาย ซึ่งท่านจะมาทุกปี ปีละครั้ง หรือสองครั้ง แล้วว่ากันว่าหากใครได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรกับพระมหาอุปคุตเป็นคนแรก ก็จะมีโชคลาภมหาศาล และผลบุญนั้นสามารถที่จะตัดวิบากกรรมต่างๆให้ลดลงได้ จึงเป็นที่ต้องการของเหล่ามนุษย์และเทวดา ตลอดจนผู้คนในเมืองลับแล และเหล่าพญานาคที่จะมาดักทำบุญกับพระมหาอุปคุตเถระเจ้า ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ และเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติโบราณที่อยู่ในเมืองลับแลอีกมากมาย ซึ่งมีทั้งเพชรนิลจินดา แก้วแหวนเงินทอง เครื่องถ้วยโถโอชาม สวยงามมากมายมหาศาล ที่พวกเขาเฝ้ารักษาไว้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีของวิเศษ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นของกายสิทธิ์อีกนับไม่ถ้วน เช่น เหล็กไหลชนิดต่างๆ คดหินวิเศษที่สามารถนำมาเป็นยารักษาโรคร้ายต่างๆ แม้กระทั่งแก้วมณีประเภทต่างๆ เช่น แก้วโป่งคาม หินเขี้ยวแก้วหนุมาน หินมโนรา และสายแร่นานาชนิด อีกทั้งอาวุธโบราณที่กลายเป็นหินไปแล้ว เช่น มีดดาบหรือพระขัน ตลอดจนกังสดาลหินขนาดใหญ่ ที่เวลาใช้ไม้หรือหินเคาะก็จะเกิดเสียงดังกังวานมากเป็นต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีอยู่ในดินแดนอาถรรพ์ที่มีนามว่าเมืองลับแลทั้งสิ้น และก็เคยมีนักล่าสมบัติที่โลภมาก พยายามที่จะเข้าไปนำเอาสิ่งของเหล่านี้ออกมาหลายครั้ง แต่ก็ต้องยอมถอยออกมาเพราะไม่สามารถที่จะสู้กับแรงอาถรรพ์ที่อยู่ในเมืองลับแลนี้ได้ เช่นในบางครั้ง มีกลุ่มคนผู้โลภมากต้องการทรัพย์สมบัติในเมืองลับแลเข้าไปภายในถ้ำแล้ว พบเจอกับสมบัติมหาศาล พวกเขาจึงได้พยายามนำออกมาแต่ก็ต้องหลงติดอยู่ในถ้ำไม่สามารถออกมาได้ในทุกๆครั้งไป บางคนยังเล่าอีกว่า แม้จะพยายามนำเชือกมาผูกติดกับตนตั้งแต่ปากถ้ำ แล้วเข้าไปขนสมบัติออกมาตามเชือกที่ได้ผูกเอาไว้เพื่อไม่ให้หลงทาง แต่ก็ยังออกมาไม่ได้อยู่ดีเพราะจะมีเหตุการณ์ให้เชือกขาดอยู่ในทุกๆครั้งจนต้องขนเอาสมบัติกลับเข้าไปไว้ที่เดิมแล้วกล่าวขอขมา จึงจะสามารถออกมาได้ พ่อของเพื่อนยังเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวตอนที่แกยังเป็นเด็กๆว่า เคยมีพวกคนเมืองลับแลนำเอาของแปลกๆหายากมาแลกของกินบางอย่างกับชาวบ้านด้วย และในบางครั้ง ยังเคยเปิดเมืองให้คนภายนอกเข้าไปเที่ยวเล่นได้ ตลอดจนหยิบยืมของใช้บางอย่างออกมาได้ด้วย แต่ภายหลังเกิดมีคนโลภมากจิตใจของมนุษย์เริ่มต่ำทรามลง คิดจะแย่งชิงเอาไปเป็นของตนเอง พวกเขาจึงเลิกการติดต่อกับโลกภายนอกไป และนับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครได้รับรู้หรือสัมผัสกับชาวเมืองลับแลอีกเลย ยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่ในถ้ำลับแลหรือพิภพของเมืองลับแลนั้นจะมีมงกุฎหรือชฎาทองคำเวลาลูกหลานชาวล้านนาจะบรรพชาหรืออุปสมบท ที่เรียกว่าพิธีบวชลูกแก้วหรือภาษาเหนือเรียกว่างานปอยเป็ก ชาวบ้านก็จะไปทำพิธีขอยืมชฎาทองคำนั้นมาใช้ในพิธีบวชลูกแก้ว คือให้คนที่บวชเณรหรือบวชพระสวมใส่ แล้วแห่แหนไปตามหมู่บ้าน ครั้นทำพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุหรือสามเณรแล้วก็นำชฎานั้นมาคืนไว้ที่เดิม แต่ต่อมาภายหลังมีคนยืมมาแล้วแต่ทว่าไม่นำกลับเอาไปคืน จึงเป็นเหตุให้มีก้อนหินขนาดใหญ่มหึมาปิดปากถ้ำอันเป็นประตูเชื่อมระหว่างภพมนุษย์กับภพชาวลับแล อีกทั้งคนที่ยืมไปแล้วไม่คืนก็หายสาบสูญไปไม่มีข่าวคราวว่าตอนนี้เขาจะมีชีวิตอยู่เป็นอย่างไรหรือว่าตายไปแล้ว ว่ากันว่าพวกเขาปิดเมืองเป็นการถาวร เพื่อป้องกันมิให้ผู้คนจากโลกภายนอกที่มีความโลภเข้าไปในบ้านเมืองของพวกเขา และนี่ก็คือเรื่องราวของเมืองลับแลที่แม่ออน ซึ่งเขียนโดยเฒ่าวายุคันเคียว ซึ่งทางรายการเล่าให้ฟังได้หยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับเรื่องเล่าเรื่องถัดไปสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ